สนับสนุนโดย Celeb Skin Happiness ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าสู่รายการ
โอ้ย ไปแงะแล้วกว่าจะได้แงะ
อ้าว มาแล้วเหรอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เสียเวลา รายการ
รายการ
ช้ามากช้ามากช้ามาก
แงะ
นี่มันกี่โมงแล้วเลย หวีจิ้มไต
แงะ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 
ลีลาตลอด
ตึ๊ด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 
ยังไม่จบ
ตึ๊ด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 
ยังไม่จบโอ้ยกว่าจะได้ถ่ายอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแงะ
แงะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ยังไม่จบ
โอ้วันนี้นะคะเป็นเทปของขวัญจากทีมงาน
มา ใช่
มีช่วงพิเศษอีก2ช่วงด้วยกันวันนี้เดี๋ยวเราติดตามกันแต่ว่าตอนนี้เรามาแงะกันก่อน
มา
อ้าวมันไม่ขาด
เพราะว่ากรรไกรมันไม่คมแล้วไงโอ้กว่าจะได้แงะโอ
โอ้ยน่ารักอ่ะเนี่ยรอของเล่นจากทีมงานมาทุกวีคเลยครับทีม่
้ นี
โอ้สติ๊กเกอร์ magnet station แปลเป็นไทยก็คือสติ๊กเกอร์ก็คือสติ๊กเกอร์นะคะแปะแปะ magnet ก็คือแม่เหล็ก station ก็น่าจะแบบที่ทำอะไรอย่างงี้ เขามีเขียนว่า
ไหน
Design your own creative sticker นะคะก็ดีไซน์ในแบบของคุณเองเลยนี่น่าจะเป็นเครื่องทำสติกเกอร์นี่ทำสติกเกอร์ออกมา
แล้วมันก็เป็นแม่เหล็กด้วยใช่ไหม
อย่างนี้ น่าจะเป็นแม่เหล็กด้วยเรามาแงะกันดูข้างในนะจ๊ะนี่อุ้ยเจอแล้วนี่ค่ะเครื่องเฮ้ยมีรูปด้วยอ่ะ
เอาก็ไปติดตู้เย็นอะไรอ่ะ อ๋อนี่ทีมงานเขาเตรียมรูปเรามาด้วย
อ๋อทีมงานเตรียมรูปอันดับแรกเราก็เตรียมรูปของเราก่อนนะคะแบบนี้ในนี้ก็จะมีเดี๋ยวทับทิมแงะให้ดูในนี้ก็มีเครื่องด้วยค่ะ เรามา วางก่อนว่ามีอะไรบ้างนี่ค่ะเครื่องทำสติกเกอร์ magnet น่ารักเนาะดูสิโอ้ย
สีหวานแหววมาก
เป็นหมุนๆอย่างนี้แล้วก็มีพลาสติก
นี่อุปกรณ์ของเขาตึ๊บตึ๊บ
เยอะเลยอะ่ะ นี่มีแผ่นแม่เหล็กมาให้น่าจะใช่นะคะพิมพ์ว่ามันเป็นดำๆอย่างเงี้ย
นี่ น่าจะเป็นแผ่นแม่เหล็ก
มีแค่ 2อันห้ามทำเสียแล้วก็มีกรรไกรน่ารักน่ารักอีกอันนึงมาให้นะคะแล้วก็มีปากกาเมจิก
อันเนี้ยเป็นกระดาษ
อันนี้เป็นกระดาษ
กับเหมือนเป็นสกอตเทปอะ
กับเป็นสกอตเทปนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยอันดับแรกเนี่ย
อ่านคู่มือก่อนไหม
<laughs> อันดับแรกเปิดคู่มืออ่านก่อนนะคะสนนราคาเครื่องนี้ประมาณเท่าไหร่คะ700กว่าบาทแพงเหมือนกันนะแต่ว่าก็เป็นเครื่องที่ดีน้องๆจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆ
ใช่ใช้จินตนาการ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจะส้มนี่เขามีอันนี้ให้อุ้ย
ว้ายังมีอีกนะในเนี้ย
มีสติกเกอร์ให้นี่ ไม่ใช่สติกเกอร์อะแต่เป็นรูปนะคะ
อ๋อก็คือถ้าเราไม่ใช้รูปเราเราก็ใช้รูปของเขาในนี้ที่มีเนาะ
ใช่เราใช้รูปของเขาได้แล้วก็สามารถระบายสีได้ด้วยนะคะในนี้อันดับแรกเราต้องใส่อันนี้ก่อนแกนกระดาษค่ะลงไปตรงนี้
ใช่ไหม
เอ๊ะ
ทำเป็นปะเนี่ย
นี่ป่ะเอาอันนี้ออกมาก่อนป่ะ
หืม
อะไรอ่ะ งงอ่ะ
เงาออกมาด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ นี่นะคะ
เอาใหม่
เขาต้องยัดเข้าไปในล็อกนี้ นี่นี่นี่
เห็นไหม
อ่ะ ยัดเข้าไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็หมุน เจ๊ส้มหมุน หมุนแล้วออกมาเอ้ย
ออกไหม เย
ออกมาแล้ว
้
นี่
ได้แล้วได้แล้ว
ยังไม่เสร็จแล้วเราก็มันจะมีอีกแกนหนึ่งตรงนี้เห็นไหม แล้วเราก็ต้องเอาแกนพลาสติกอันนี้นะคะเป็นสติกเกอร์แล้วก็แปะสติกเกอร์นะคะ
เออใช่จริงๆด้วยอ่ะ เนี่ยแปะเข้าไปตรงกระดาษนะคะ
แปะเข้าไปตรงนี้ก็คือแปะเหมือนโดนกระดาษอันเนี้ยน่ะ
ใช่ แล้วก็หมุน
แล้วก็หมุน นี่นี่นี่หมุนข้างๆนะคะ
ให้สติกเกอร์มันเหมือนไปทับติดกับกระดาษ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง มันออกมาเป็นติดกันเห็นปะนี่นี่นี่
ใช่
แล้วเราก็เอา
เสร็จแล้วเราก็วางแกนลงไปในนี้ตึบ
จึง
อย่างนี้
เดี๋ยวทีมลองก่อนนะคะ นี่ skill การตัดทับทิม น้องๆก็สามารถตัดรูปของตัวเอง หรือรูปจากนิตยสารอย่างเงี้ย เอามาตัดจึ๊บ แล้วเราก็ใส่อย่างนี้นะคะ สมมติทับทิมจะเอาตัวนี้ทับทิมก็จะใส่ลงไปตรงนี้ตีดิง แล้วสโนไวท์ทับทิมก็จะโดน
โดนหนีบลงไป
แหนบเข้าไปหนีบ
ประกบพร้อมกับสกอตเทปกับกระดาษเนาะ
หนีบ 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 หนีบหนีบ
เย้ ได้แล้ว
<laughs> นี่ อัน
อ๋อแล้วก็ต้องเอาอันนี้ขูดๆให้มันแบบ
ขูดไม่มีฟองอากาศ
ติดแนบแล้วเราก็ตัดเขาจะมีกรรไกรมาให้นะ
แล้วเราก็ตัด นี่
อุ๊ยกรรไกรคมอ่ะ
กรรไกรคม
คมกว่าในกรรไกรในรายการเราอีกอ่ะ
<laughs> ก
<laughs>
รรไกรคมกว่ารายการเงี้ย นี่นะคะ แล้วก็รูดๆเสร็จแล้ว น้องๆก็สามารถตัดตรงนี้เหลือช่องสีขาวไว้หน่อย ให้มันติดกันอะ ตอนนี้ทับทิมได้สติกเกอร์1 อัน
แล้วมันจะไปอยู่ในนี้ได้ยังไงอ่ะ แล้วมันจะทำไงให้อยู่ในนี้อ่ะ
ทับทิมว่าเราก็แปะไปเลย นี่ไง
เออ
เฮ้ยทับทิมได้สติกเกอร์สโนไวท์
อุ้ยดีอ่ะ
ทำแบบนี้ดีกว่าจะได้ไม่เปลืองพื้นที่เนาะ
แล้วก็ตัด
ตัดค่ะตัด
ดีอ่ะ สนุกอ่ะ
เฮ้ยมันตัดง่ายนะ มันนิ่ม
กรรไกรเขาก็คมด้วย
น้องๆทำได้ อันนี้กรรไกรทับทิม
อ๋อเหรอ <laughs>
กรรไกรแงะก็คมเหมือนกันน่ะ เหมาะกับทำเป็นของขวัญ
ใช่ ทำให้มันเกิดคุณพ่อคุณแม่มันเกิดเพื่อน
น่ารักดีอ่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ
ๆได้แล้ ว
นี่
เราเอาไปติดกับกล่องเหล็กกล่องดินสออะไรก็ได้ใช่ไหมอ่ะ
ได้กล่องดินสอของเราก็ได้เหมือนกัน อะไรก็ได้ที่มันแบบติดกับแม่เหล็กได้ เดี๋ยวถ้าพี่มาทำหลายๆอันกับเจส้ม
เนาะมา
นี่ตรงนี้เขามีแบบนี้ให้ด้วยนะ อันนี้รูปเจส้มก็มี เอา คัพเค้กดีกว่าคัพเค้กสนุก
เบื่อทำรูปตัวเองแล้วใช่ไหม โอ้ยทำรูปเด็ก
ไหนไปดูเจส้มทำรูปเด็กสิ
นี่ทำรูปเด็กเป็นสี่เหลี่ยมเลย เดี๋ยวจะเอาเด็กไปไว้ในตู้เย็นที่บ้าน เฮ้ย
เด็กทำอะไรเยอะ ทำไมมีเด็กๆบนตู้เย็นเยอะ
<laughs> นี่ เห็นไหมมา แล้วก็ทำไงนะ
แล้วก็วางตรงนี้
ใส่ในนี้นะคะ ด้านนี้ แล้วก็หมุนเลยนะ
หมุนเลย ง่ายมาก
เออ ง่ายจริง นี่ อุ้ยทีม
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นการผิดพลาด
ทำไมอ่ะ
ก็เจ้ใส่เบี้ยวเห็นไหมอ่ะ
อ้าว ไม่เป็นไร
เฮ้ย อย่าทำรูปเด็กพัง
เอ้ย อ้าว อ้าว ออกมาหน่อย เดี๋ยวทับทิมทำอันนี้อีกอันนึงคัพเค้กนี่ทับทิมทำคัพเค้กอีกอันนึงเอาคัพเค้กใส่เข้าไปตรงกลาง
ง่ายมาก ต้องพยายามใส่ให้มันตรงกลางเนาะไม่งั้นเดี๋ยวแบบ
นี้แล้วก็อุ้ยคัพเค้กนี่
อันนี้ก็น่ารัก
สีสวย อันนี้สนุกอะจริงๆเราไปตัดรูปในนิตยสารก็ได้นะแบบจัสตินบีเบอร์อะไรอย่างนี้นะคะนี่เสร็จแล้วค่ะได้มาแล้วอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยไม่ทำเร็วจังเด็กใจเย็นเด็กใจเย็น
ระหว่างที่รอเจ๊ส้มทับทิมจะมาระบายสีอันนี้ก่อนเขามีที่มาให้ระบายสีด้วยนะสำหรับน้องๆที่แบบอยากระบายสีเองก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะนี่ แล้วเราก็ระบายสีเลยนี่อมยิ้มอมยิ้มอมยิ้มไล่สีด้วยครับทิมจะทำให้ดูฟ้าแล้วก็มาเขียวอย่างนี้โอ้ระบายสีเก่งอะ
ชมตัวเองอีก
<laughs>
ต่อไปสิเก่งอะ
ทับทิมมีการไล่สีเกิดขึ้นเจ๊ส้มทำอะไรอยู่ตอนนี้
ได้แล้วรูปเด็ก
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
นี่
โอ้ยน่ารักอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ
กว่าจะได้ ทีมดูทีมงานเอารูปเจสิ
ไหน
แล้วดีเขาดูเขาหารูปทีมสิ
<laughs>
<laughs> มันเป็นอะไรที่สนุกมากอ่ะแหมดูนะว่าสองรูปติดกันเลย
ตัดตัดตัด เห็นอย่างเงี้ยแล้วชอบ นี่
นี่เจจะเอาไปติดเจชอบมากเลยอ่ะ
เออน่ารักดี
ชอบเครื่องนี้อ่ะ
เอาละค่ะ lollipop ของทับทิม มาทำเองหมดทุกขั้นตอน ดูซิจะรอดไหม เย
วิน่ารักอ่ะ
้ ใช้ได้เลยนะ โอ้ยเจ๊ส้มรูปสวยๆก็มีนี่ไงรูปเจ๊ส้มสวยๆนี่
<laughs> ดูแต่ละรูป
ตลกอ่ะ จริงๆน้องๆซื้อเครื่องนี้มาทำเป็นแบบลงทุนทำเป็นอาชีพก็ได้นะ
เนาะ
เออถ้าเป็นทับทิมทับทิมจะทำขายแบบชิ้นละ10 บาทอย่างเงี้ยเป็นรูปเพื่อน
เปิดรับออเดอร์ใช่ไหม
ใช่
ใครอยากได้รูปอะไรก็ส่งไฟล์มานะ
ใช่แล้วเราก็ทำเป็นแม่เหล็กเอาให้เพื่อนไปติดตู้เย็นได้อย่างนี้นะคะได้แล้ว lollipop จึง
น่ารักเป็นการใช้เวลาว่างที่มีประโยชน์แล้วก็เพลิดเพลิน
ใช่แล้วสำหรับใครที่ชอบงาน handmade
เนาะ
เอาจริงๆแล้วถ้าไม่มีเครื่องอันนี้ก็ทำเองได้นะ
ทำยังไงอะ
เราก็ไปซื้อกระดาษสติกเกอร์ไงแล้วเราก็เอารูปใส่เข้าไปในกระดาษสติกเกอร์ใช่ไหมแล้วเราก็ปิด
แล้ว อ๋อแล้วเราก็เอาสกอตเทปปะแล้วก็ซื้ออันนี้มาเนาะ
เสร็จแล้วก็ซื้อ ใช่แล้วก็ซื้อแผ่นแม่เหล็กอันนี้นะคะ
เออนั้นก็ได้เหมือนกัน
ใช่ถ้าแบบประหยัดงบอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
ทำเสร็จแล้วก็เอาลง IG Facebook แล้วก็ #tubtimtube มาด้วยจะได้เข้าไปดู
เออใช่
ว่าน้องๆทำสวยหรือเปล่า เดี๋ยวไปกดไลค์นี่เสร็จแล้ว lollipop ขายต่อ10 บาท <laughs> ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ
เดี๋ยวส่ง EMS ไปให้ฟรี
นี่
เดี๋ยวรวบรวมเสร็จแล้วเราก็จะไปติดตู้เย็น กันนะ
I love you ดีกว่า I love you ทับทิมว่าทับทิมจะเปิดช่วงใหม่แล้วนะคะ
เป็นช่วงอะไร
ชื่อช่วงว่าทับทิม and เจ๊ส้มตอบจดหมาย
อ๋อ่เห็นน้องๆคอมเมนต์มาใช่ไหมในใต้คลิปใช่ไหมว่าอยากให้เราตอบคำถาม
นี่ ใช่อยากให้ตอบจดหมาย
แล้วเราจะตอบจดหมายผ่านทางไลฟ์
ผ่านทางรายการนี่แหละยังไงเขียนจดหมายมาหาได้นะคะที่ทับทิมทูตู้ปน10ปนสพระโขนงกรุงเทพ10110นะคะอยากจะถามเรื่องอะไรก็ถามกันมาเดี๋ยวทับทิมกับเจ๊ส้มจะเป็นกูรูตอบให้
แบบพี่อ้อยพี่ฉอดเหรอ
พี่อ้อยพี่ฉอดพี่ทับทิมพี่ส้มอย่างนั้นเลย เอาจริงๆได้ทุกเรื่องความรักการงานการเงินอุปสรรค
การเงินได้ด้วยเหรอครับ
<laughs> การเงินโน
<laughs>
เอ๊ะการเงินทำไมช่างกล้องรีบเลยถามได้แต่ยืมไม่ได้
ถามได้ไง
เพราะยังไงบางทีน้องๆแบบน้องๆอาจจะลูกคนเดียวไม่ได้มีพี่น้องเหมือนเราอย่างเงี้ยก็แบบไม่
ปรึกษาใครก็ใช่ไหม
มีที่คุยนึกออกไหมเราก็จะเป็นพี่น้องให้น้องๆนะคะ จะเป็นบ้านเดียวกัน
ใช่
อยากคุยกันก็เขียนจดหมายมา น่ารักปะล่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีคนเขียนจดหมายแล้วอะ
เนาะ
เดี๋ยวนี้มีแต่คนแบบเล่นไลน์แต่เรายังเขียนจดหมายกันอยู่
เหมือนสมัยก่อน
เอาขนมแนบมาด้วย
ใช่ไหม
นี่ทับทิมได้1อันเอามาติดอันนี้นะคะ
อืม
อันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปติดตู้เย็นกัน โอ้ยอะไรจะง่ายเบอร์นี้ นี่ I love you magnet แม่เหล็ก I love you แล้วก็อันนี้ของเจ๊ส้มค่ะ
ชอบอ่ะชอบของเล่นอันนี้เย้เสร็จแล้ว
ตลก เสร็จแล้ว ไปลำเลียงไปติดที่
เอาไปติดกันเถอะ
ตู้เย็น
เฮ้ยอันนี้น่ารักดูดีทีมระบายสวยมากสีสดอ่ะ
นี่ ไปติดตู้เย็นกัน ลองดูซิจะ work ไหม
มาติด
ติดเด็กติดเด็ก
ตามจินตนาการ
อ่ะเจ๊ส้มติด
นี่เฮ้ยน่ารักอะติดได้จริงๆด้วยอ่ะ
น่ะ เด็กบอก I love you Snow White แล้วก็มีคัพเค้กติด
อืม
น่ารักดีอ่ะ
แน่เรียบร้อย
ที่สำคัญเนี่ยอันนี้มันสามารถแปะโน้ตได้เดี๋ยวเราพิมพ์ทำให้ดู
ดีอ๋อ
เอาคัพเค้กอย่างนี้ใช่ไหมคัพเค้กติดแล้วก็ติด I love you อย่างเงี้ย
เออใช
แล้วทับทิมก็บอกเจ๊ส้มว่าอย่ากินเค้กของทับทิมนะทับทิมก็แปะโน้ตไว้อย่างนี้
่ แล้วทีมก็ไปทำงานใช่ไหมแล้วเจ๊ก็จะมาตอบไม่ทันแล้ว เด็กกินหมดแล้ว
เย
นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
้ เรียบร้อยแล้วค่ะ
สติกเกอร์ magnet
สติกเกอร์ magnet หาซื้อได้นะคะ หามาเล่นกันได้ น่ารักมากๆเลย แนะนำแล้วเรามาให้คะแนนเครื่องนี้กันว่าจะได้รับกี่คะแนนจากเจ๊ส้มและทับทิมอ่ะเจ๊ส้มให้
เจ๊ให้8เพราะว่าชอบมากเลยอ่ะ
โอ้ทับทิมให้9เลยอ่ะเพราะว่าทับทิมชอบเหมือนแบบชอบวาดรูปชอบระบายสีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นงานฝีมืองาน handmade แล้วทับทิมคิดว่ามันใช้ได้กับทุกบ้านเพราะทุกบ้านก็มีตู้เย็น
ให้ 9 เลย
ที่บ้านทุกบ้านมีตู้เย็นมีอะไรให้ติดพวก magnet อะไร
<laughs>
ให้9เลยสนุกมากๆเลย
ใช่
แต่ว่าตอนนี้จะไปเล่นตึ๊ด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 ช่วงพิเศษ Celeb Skin Happiness ชุด body set 3 ชิ้นใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ อุดมไปด้วยวิตามินและสารสกัดระดับพรีเมียม 1 เซตประกอบไปด้วย สบู่เหลวระเบิดขี้ไคล คราบดำ สิ่งสกปรกผลัดเซลล์ผิวใหม่อย่างอ่อนโยน Brightening Serum เพื่อผิวกายที่ขาวใสขั้นสุด ผิวเด้งฟู เน้นความกระจ่างใส ตบท้ายด้วย Rich Body Lotion นวดบำรุงเน้นความชุ่มชื้น ผิวเรียบเนียนไม่มีสะดุด ผิวนุ่มนุ่มจนคุณสังเกตได้ อยากผิวเนียนใส ลื่นปรื๊ดเหมือนปลาโลมา จัดเลยกับ Body Set by Celeb Skin สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ www.celeb-skinhappiness.com หรือติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้ที่หน้าเว็บเลยค่ะ Celeb Skin Happiness อู้ลาลา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพิเศษกับเกมอ่านปากยากจ
อ่านปากยากจ
ริ
ริ
งๆอ้าว
งๆ ยากยังไงอะ
เดี๋ยวทับทิมไม่ได้ยินเลยอะไรนะ
อ้าวเกมอ่านปากยากจริงๆ
อ่านปากยากจริง ๆนะคะ กติกาก็คือว่าเดี๋ยวทับทิมกับเจ๊ส้มเนี่ยจะแข่งกันอ่านปากนะคะ โดยที่มีคนนึงอ่ะพูดคำใบ้ แต่ว่าอีกคนนึงอ่ะต้องปิดหูไว้นะคะ เราจะมีอันนี้ค่ะ เอียปักอุดหู
อุดหู
เสร็จแล้วก็ต้องเปิดเพลงสกิเล็กก็คือยังไงก็ไม่ได้ยินแน่นอน แล้วก็อ่านปากนะคะ ว่าคนที่กำลังบอกคำใบ้เนี่ยเขากำลังบอกคำว่าอะไรอยู่
แล้วก็ทายปากเขาให้ถูก
แล้วก็ทายใช่ แล้วค่ะถ้าใครทายถูกก็ถูก ใครทายไม่ถูก
ก็ไม่ถูกไงก็ผิด
ไม่ถูก
<laughs> ไม่มีการโดนทำโทษค่ะ
มี
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยวิธีการทำโทษนะคะ ถ้าเกิดว่าแพ้ขึ้นมา สั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำค่ะมา
เริ่มเลยใครจะเป็นคนทายก่อน
เริ่มเลย เป่ายิงฉุบแพ้เล่นก่อนเป่ายิงฉุบอ้าวทับทิมปิดหู
อ้าว เป็นคนปิดหู อ้าวมา
ได้ค่ะทับทิมปิดหูก่อน
ทีมงานเราเตรียมคำไว้แล้วนะ
เตรียมคำไว้แล้วนะคะ
เราสองคนไม่รู้
อันนี้นะคะ เอียปักใส่เข้าไปยัดเข้าไปแน่นๆเลยอย่างนี้
เร็ว
มันได้ยินแบบอูอีอูอีอยู่นะตอนนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดเพลงสแลมดังของสกิเล็กนะคะ
ดังมาถึงนี่อ่ะ
นี่เปิดดังสุดนะคะ ตอนนี้ พร้อม หูอุดพร้อม ใส่หูฟัง
มา
หู
จิ้งจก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 มาจิ้งจกจิ้งจก
ตอนนี้ตืดมาก
ไม่ได้ยิน
ได้ยินเสียงเจ๊ปะเนี่ย
โอเค พร้อมค่ะ มีเวลา3 นาทีนะคะ
เดี๋ยวพูดเบาๆ
มีเวลา3 นาทีนะคะ พร้อมค่ะ
เริ่มเงาะ
หลอด
เงาะ
นอน
เงาะ
ไอ้เงาะ อะไรได้เหรอถูกเหรอ
เงาะเงาะ
เงาะ
รัก
ยัง บัง
รัก
นัง
รัก
หัน
รัก
บันอะไร
ผ่านเปลี่ยนคำ
ผ่าน
ควาย
ไม้
ควาย
วายควาย
ควายโ
ควาย
รงเรียน
บงบังดงบัง
โรงเรียน
ดงบัง
โรงเรียน
วง เยือน
โรงเรียน
โรงเรียน
เฮ้ยเก่งอ่ะอึ่งอ่างอึ่งอ่าง
อึ่งอ่าง
ทำไมเก่งอ่ะ
อึ่งอ่าง
ถูก
อึ่งอ่าง
กล้วยทอด
หมวย
กล้วยทอด
เว้ยหอยหลอด หอยหลอดถูกเหรอ
กล้วยทอด
หวยออก หวยออกเหรอ
ข้าม
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้อุ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่ ซูซ่า
ตุ้งแช่
ซูซ่า
ตู้แช่
ซูซ่า
อะไรอ่ะบูงูแด้ ผ่านอุ้ย
หอยลาย
หอยลาย
ละลาย
อายาอะไรอ่ะ
ละลาย
หายาย อะไรวะอะไรตายาย เร็วเร็วเร็วจะหมดเวลา
มะนาว
บัญญาอ่อน
มะนาว
มันยาว พูดดีๆดิ
มะนาว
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 10 วินาทีสุดท้าย
หมดยังไม่หมด
ลำไย
ลำไย อ้าว
แมลงวัน
ปะดา
แมลงวัน
เป็นรางวัล
ไม่ใช่
หมดเวลา รับรางวัล
หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วเหรอโอ้ย
เฮ้ยตลกมาก
รู้สึกหูแบบหูไม่ได้ยินเลยอ่ะเมื่อกี้ถูกมั้งใช่ปะถูกปะ
ถูก 2 3 4 5 6 7
โอ้
อุ้ยเยอะมากอ่ะ
ย ทับทิมทำไปได้7คะแน
เยอะมาก
น ตาเจ๊ส้มนะคะผู้เข้าแข่งขันหูดับคนที่2
ตื่นมากอะ
เพลงตื้นมากเลยค่ะ
โอเคเริ่มได้
พร้อมไหมฉันมากินกุ้งไก่ฉันมาไก่กุ้งกิ่ง
เอายัง
ฉันมากินกุ้งไก่
เอาแล้วเหรออ๋อ
ยัง อันนี้แกล้งอันนี้แกล้งฉันมากินกุ้งไก่ฉันมาไก่กุ้งกิ่ง
ยากอะยาวอะมันยาวอะ
ลองพูดออกมาก่อนทำเพื่อ
สำลี สำลี
เอามาพร้อมจับเวลาจับเวลาแล้วนะจับเวลาแล้วงง
เอาใหม่ดิ งง
อ้าวถูก ถูกกบ
ฮะ
กบ แกงกบ
จอบ
กบ
ขนมจีน
เปลี่ยน
อะไรวะ
ตด
ตด
คำขัน
ตำถาด ใช่ป่ะ
คำขัน
ขำขัน
ระบำ
กำกับ
ระบำ
อะไรนะ
ระบำระบำ
ขำขำอาลีบัมอะไรวะ
กิ้งก่า
กิ้งก่า
มะเขือ
ฮะ
มะเขือ
มะเขือ
เอ้ยทำไมดูอ่ะดักแด้
ดักแด้
รักแร้
จักรแล้
เอ้ยทำไมรู้อ่ะ
ทิมปากทิมชัดมากเลยอ่ะ
รักแร้ อ๋อปากชัด เงินน้อง หมูแดง
หมูหยอง
หมดแดง มดแดง มดแดง
มดแดง
จิ้มจุ่ม
จิอะไรนะ
จิ้มจุ่ม
ตะปุ่ม
จิ้มจุ่ม
ลิปสติก
จิ้มจุ่ม
ตุ้มหู อะไรวะ
คางคก
ข้าวกล่องอะไรหา
คางคก คางคก
ขากล้วย
คางคก
น้ำหกอะไรขาหก
คางคก
ขนมครก
คางคก
ขาคก
คางคก
คางคก
มวยไทย
ปวดใจ
มวยไทย
ผู้ใด หัวใหญ่
มวยไทย
บวยไก่บวยไก่
มวยไทย
อะไรอะไรนะ
เอาเปลี่ยน
อะไรวะ
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว
เอาไหม
ตุ๊กแกตุ๊กแก
ตุ๊กแก
ได้คนสุดท้ายโอ้ย
หมดแล้วเหรอ โอ้ย
ได้เยอะมาก
เฮ้ยแต่ทีมมาทำปากชัดนะ
เอาเหรอดูออกเหรอ
คือแบบดูแบบคำทิมอ่ะทิมแบบปากทำปากชัดอ่ะ
น้อย
เจส้มได้10ชนะ
โอ้ยชนะ โอ้ยอย่างนี้
เจให้ทีมทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้เอาสั่งมาเลย
ให้ทีมทำอะไรดีอ่ะหุยนานๆจะได้แกล้งมันที
เอาเบาๆนะเบา
ให้มันทำอะไรดีวะตลกตลกทำท่าว่ายน้ำลงบันได
ๆทำท่าว่ายน้ำลงบันได
เออ
โอ้
เอาป่ะ
ได้ค่ะ
ทำท่าว่ายน้ำลงบันได
โอเคได้ลงบันไดนี้มาไปดูกัน
อย่าตกบันไดนะ วันนี้ทับทิมแพ้นะคะ ทับทิมต้องว่ายน้ำลงบันไดหนึ่งรอบว่ายน้ำขึ้นบันไดหนึ่งรอบ
วันนี้นะคะ นักกีฬาโอลิมปิกทับทิมอเมริกา จะว่ายท่าฟรีสไตล์ ว่ายน้ำลงบันไดค่ะ
ทีมเหมือนเขียดตะปาดเลย เออ ต้องแบบหายใจขึ้นด้วย ฟรีสไตล์พลิกตัวกลับขึ้นไป ด้วยท่าอะไร กบกบยากอ่ะ ยากอ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ขึ้น ตลก
ยากอ่ะ
นักกีฬาไม่ต้องหายใจเลยเหรอคะ นักกีฬาแบบ อันนี้ตลกว่ะ เฮ้ยซิปไม่ได้รูดอ่ะที่
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยรูด ตะแดง
เรียบร้อยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ยันอือยันขวดยันอือยันขวด
แน่
เอ๊ะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมคืออะไร
อยากรู้แล้ว ไปดูเลย
หย่อนหย่อนคนหย่อนหย่อนคน
กติกานะคะ แค่ผูกเชือกเอาไว้ข้างหลังอย่างนี้ แล้วก็มีปากกาห้อยไว้ข้างล่าง ตรงนี้นะคะไม่เกินเข่า แล้วก็จะมีขวดอยู่หนึ่งอันค่ะ เสร็จแล้วนะคะทัพทีมจะต้องปั่นจิ้งหรีด 20 ครั้ง แล้วก็ต้องพยายามหย่อนอันนี้นะคะ เข้าไปในขวดให้ได้ จิ้ง และวันนี้มีผู้เข้าแข่งขัน 3 ท่านนะคะ เจ๊ส้มทับทิมและน้องมิ้ง ใครใช้เวลาหย่อนปากกาเข้าขวดได้น้อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็นผู้ท้าชิงใน stage ต่อไป พร้อมค่ะ ปั่นจิ้งหรีดก่อน 20 ครั้งทับทิมจะปักมุมนี้ดีกว่าตืดๆพร้อมแล้ว เริ่ม
หนึ่ง
10 10 10 ครั้ง10 ครั้ง
สี่ ห้า 10
โอ๊ย โอ๊ยเมื่อยอ่ะ เดี๋ยวนะเหมือนขี้ก่อนขี้ขี้ โอ้ยยากมาก
ใช้เวลาไป1 นาที 2 วินาที
1 นาที 2 วินาที โอ้ยเหนื่อย
ยากใช่ไหม
เออมาคนต่อไป ผู้เข้าแข่งขันคนที่2เจ๊ส้มค่ะ
10 รอบนะ
จิ้งหรีด
เฮ้ยให้นับให้ด้วยนะ
ได้ พร้อมแล้ว
ไป
เริ่มหนึ่ง
อุ้ยมึน
หนึ่ง
อย่าแกล้ง
สาม เดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว10มา
เดี๋ยว
แต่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  จับเวลาแล้วนะจับเวลาแล้ว
นี่ต้องเจอเทพ
ย่อย่อ
นี่เดี๋ยวจะโชว์เทพให้ดู
โอ้โชว์เทพโชว์เทพ
เฮ้ยมันต้องนิ่ง
เฮ้ยลุ้นน่ะลุ้นน่ะ
ดูเทพ
ไม่ตรงเลย เฮ้ย เดี๋ยวส้มนั่งขี้ท่านี้เหรอปกติ
เชื่อแล้วว่ายาก
เฮ้ยเริ่มเจ็บขา
เริ่มเมื่อยแล้ว
เริ่มเจ็บเข่าเริ่มเจ็บเข่านิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยยาก
ดึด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 
เฮ้ยใครแกล้งเปิดพัดลมมันเนี่ย เฮ้ยไม่ได้
ท่าเป็นท่าโอ้ท่านี้เซ็กซี่มากดึดดึดเฮ้ย ได้แล้วได้แล้วขึ้นมาลงมาเลย เย้ใช้เวลาไป
1 นาที 57
1 นาที 57 วินาที
เมื่อกี้ทีมกี่นาที
1 นาที 2 วิ ผู้เข้าแข่งขันต่อไป มิงมา ผู้เข้าแข่งขันคนที่3น้องมิงค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วปาจิ้งหรีด10 รอบเริ่ม เร็ว10โอเค เริ่มแล้ว
เอามือออกได้แล้วเอามือออกได้แล้ว เอามือออกได้แล้ว
เฮ้ยเก่งอ่ะมิงเก่งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมิงจะได้แล้วอ่ะ
ปกติขี้ท่านี้ป่ะเนี่ย หย่อนเลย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 
ไม่ไหวเลย เมื่อยเมื่อย
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยมิงจะได้แล้ว เฮ้ยหยุดเวลาดิ
ได้ไปทั้งหมด52 วินาที
ชนะ
ไปแล้วดูหน้าด้วย
ดูหน้าด้วย
มิงทำคะแนนได้
น้อยที่สุด
ใช่มิงชนะสุด
ปลาสายหน่อยปลาสายชนะ
มึนมากไม่ไหวแล้ว พี่จะหลุดจริง
มิงกับทับทิมต้องเข้าแข่งขันไป
จับมือผู้ชนะ
2ค่ะ
stage ที่2พบกันค่ะ Work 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 จิมมี่ทันจะ work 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 เข้าสู่ stage ที่2นะคะกับเกมช่วยกันหย่อนปากกาค่ะ โอเคพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มเอาแบบจับมือไม่จับมือไม่จับ
ไม่จับดีกว่า
โอเคพร้อมแล้วเริ่ม Work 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 จิมมี่เขาจะ work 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 work
ลงมาลงมาวิ่งลงมาวิ่งลงมาวิ่ง
ลงแล้วลงแล้ว
ไปวิ่ง
แพ้นะใครล้มแพ้นะ
ก็นั่นแหละ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
Work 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 work
จิมมี่เขาจะ
ใช้เวลาไปแค่ 33 วินาทีเอง
ดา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  เย้ผ่าน สนับสนุนโดย Celeb Skin Happiness อย่าลืม
ฮะ
อย่าลืม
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 กินข้าว
กินข้าว
แล้วกด
แล้วกด
Subscribe
Subscribe
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
รู้ก็อ่านปาก
ส่งจดหมายมา
จดหมายมา
ทับทิมทูบ
ทับทิมทูบ
ส่งของมาแงะ
ส่งของมาได้
โอเคโอเคตู้ปน
ส่งเป็นหอ
10
จับ
ตู้ปน10นะคะปนส
32
พระโขนง
มาบ้านคน
กรุงเทพ
กรุงเทพ
10110
ฮะ
10110
ใส่ถุงอย่าลืมใส่ถุง
ใครสวย
ใครสวย
ทับทิม
ทับทิม
เจ๊ส้ม
เจ๊ส้ม
ติ๊งตอง
ติ๊งตอง
พอแล้ว